ปาตุ้ยพาไปซื้อรถเนี่ยกูจะไปเอารถ ไป Hello ทีมงาน สุดยอดนะครับบรรยากาศยามเย็นๆนะครับพอดีครับผมขับรถผ่านมาเมื่อกี้ ไปธุระมาเลยไปเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่ข้างทาง คนเกิดความคิดจะเฮ็ดทำมาหากินเฮ็ดธุรกิจ มีไอเดียจะทำธุรกิจก็เลยสิไปซื้อรถ ซื้อเลยล่ะไป เปิดปลดล็อกน้อง เดี๋ยวให้ตุ้ยพาไป นะครับน้องฮักเลยมันตุ้ยนี่สุดยอดดินี่ไปไปไปซื้อรถเนี่ย อีหลีได้กูบ่ได้บอกเลยนี่ รถจอดอยู่ข้างทางนี่ครับ ทางมาหน้าผมเห็นเขาจอดปะติดป้ายขายไว้ เลยมีไอเดียนะครับฟังด้วยครับมาฟังไอเดียของผม ผมเนี่ยครับ สีสร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้ลูกน้องคนหนึ่งน้องชายคนหนึ่ง ซึ่งน้องคนนี้เขามีความรู้เขาเป็นกูรูและเขาเป็นปราชญ์เกี่ยวกับทางด้านนี้ แต่ด้วยที่เขายังไม่มีทุน ผมก็เลยว่าจะเป็นนายทุนให้นะครับ ก็คือเชนจัง เชนจังนะครับ เชนจังน้องไส้ครูบารมีดีว่าเชนจังแทนกกกล้วยนะครับน้องไส้ครูบารมีของ ค่ายเพลงจอห์นนี่มิวสิกที่ว่าเพิ่นลงอบตแล้วเพิ่นสอบตกนะครับเนาะ ก็คือ เพิ่นเป็นนายฮ้อยงัวควายครับ เป็นนายฮ้อยวัว มีความรู้ในการเบิ่งราคาวัวซื้องัวมาจับงัวมาขายมาขามาขายนี่นี่แบบนี้นี่เป็นว่าแบบนี้นี่รถงัวรถงัวแบบนี้นะอันนี้รถงัวควายแบบนี้นะ ปรากฏว่าผมก็เลยว่าสิซื้อรถคันหนึ่งให้เธอ ให้เธอไปหาเลาะซื้องัวฝากประกาศไปยังพี่น้องชาวเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวกระโดนวัวเนื้อ วัวขี่ไทยขี่แกน จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอใกล้เคียงอำเภอพิบูลมังสาหารบ้านผมหรือระยะทางไม่ไกลใครอยากจะขายวัวให้ผม นะครับติดต่อเชนจังได้เลยต่อจากนี้ผมสิกว้านซื้องัวมาว่างมาถิ่มไว้ มาถิ่มไว้อยู่ทุ่งนาของผมเพื่อรองรับลูกค้างานบุญงานบวชงานแต่งใครอยากได้งัวมีงัวหลายราคาให้ทุกท่านสามารถช็อป สามารถ ซื้อตามราคาที่ท่านต้องการนะครับ เพราะบางท่านอาจสิไปถาวันเสาร์อาทิตย์อยู่บอน มันก็ต้องรอ นะครับเนาะเรือราคาอาจสิบ่ได้กันกับที่ท่านต้องการแต่หากท่าน พี่น้องอยากได้งัว มามาบุญมาเฮ็ดบุญ นะครับในราคาตัวละ เจ็ดพัน แปดพัน หกพัน ห้าพัน ตัวละหมื่นสองหมื่นห้าสองหมื่น นะครับเอาไปเป็นโตหรือจะให้ทางเรานะครับให้ช่างเช่นจัง ชำแหละเอาไปส่งให้หอดงานแต่งงานบุญงานบวชเราพร้อมที่จะลุยธุรกิจนี้ ลุยบริการทางด้านนี้ให้กับท่านนะครับส่วนท่านใดอยากจะขายงัว นะครับอยากให้เข้าไปตีราคาให้หอดคอกแต่โทษแจ้งเช่นจังมานะครับอ่านะครับ ต่อจากนี้ไปผมพอดีเห็นรถคันหนึ่งจอดอยู่นี้นี่นี่นี่ นี่ คันขวามืออยู่ขาวๆนี่ ก็เลยสิซื้อเพิ่นซื้อให้เช่นจังเลยครับอ่ามาซื้อมาเอา อ่า นี่ฮอดแล้ว เป็น Isuzu D-Max ตอนเดียว นะครับ Isuzu D-Max ตอนเดียว คันนี้แหละครับ นี่แหละผมเห็นจอดอยู่นี่ผมก็เลยสิมาซื้อเอาเลย อ่ะอ่าเช่นไปคำไปคูณไปจอดหนาหนาเฮือนเพิ่น อ่า นั่นแหละจอดหนาเฮือนเพิ่น อ่า รถเพิ่นจอดอยู่ใกล้ทีมา จับดีๆอ่า มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี จอห์นนี่มือปราบที่เคารพรักครับไอ้ไส้เพิ่นนะครับเนาะอ่าอุดหนุนใส่บริการคนบ้านเดียวกันนะครับไอ้เพิ่นเปิดอูอยู่นี้เพิ่นก็ มีรถจอดขาย อ่ามีรถจอดขายน้องไส้จอห์นนี่ก็เลยสิซื้ออุดหนุนไอ้ไส้เล่าสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับเอื้อยนะครับนี่ครับอ่าไอ้เอื้อย รถคันนี้ครับก็สิเอาไปแกงงัว <laughs> ให้เช่นเอาไปแกงงัวว่าพี่น้องว่าเบิ่งรถ อ่า คุยราคากับไอ้เพิ่นไว้เพิ่นเอาน้ำเพิ่นขาย เพิ่นเอาขายให้เก้าหมื่นครับ ดีแม็ก ดีแม็กตอนเดียว ดีแม็กตอนเดียวเสียวให้เช่นไปแกงัว นะครับเช่นจังไปแกไปรับซื้อวัวรับซื้อวัวทั่วจังหวัดอุบลราชธานีในทีมงานบริษัทจอนนี่นะครับโดยเชนจังนะครับผู้ใดมีงัวจะขายงัวให้จอนนี่ติดต่อเชนอย่างเดียวและผู้ใดอยากได้งัวนะครับในหลากหลายราคามาเบิ่งเอากับเชนได้เลยครับต่อจากนี้ไปลุยเต็มรูปแบบนะครับซื้อขั้นแรกก่อนเดี๋ยวค่าต่อเดี๋ยวจังสิคอยหารถหกล้อหน่อยหกล้อใหญ่อีกนะครับเนาะอืมไป คุณไอ้เพิ่นเอาน้ำเก่าหมื่น อืม เรียบร้อยแล้วไอ้สัญญาเรียบร้อยแล้วบ่ ไกลแล้วไกลแล้วกูจักซื้อผมอยู่บ่ล่ะ โอ้โห บางทีล่ะลูกค้ามาซื้อรถเพิ่นว่าเพิ่นเขียนโดยที่หูจักแสดงว่าผมนี่เป็นเป็นที่รู้จักของคนแถวนี้ <laughs> เราน่ารักว่าน่ารักไอ้เอ้ยนะครับเนาะเอออุดหนุนคนบ้านเดียวกันครับนี่แหละครับคือเบิ่งฮักแพงกันคนบ้านเดียวกันจริงๆแล้วผมสิไปซื้อทางอื่นก็ได้แต่โดยไอ้ไส้คนบ้านผมก็ซื้อกับไอ้กับเอื้อยเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นก็เอานำเราราคานี่เพิ่นก็น่ารักเมตตานะครับเพราะเช่นบอกเช่นมึงขันเห็นคลิปนี้มึงฝ่ามาเอารถ <laughs> กูซื้อแล้วเด้อนี่เอาเงินมาแล้วมาซื้อแล้วดิเออ อ่ะพี่น้องครับฝากนี้ด้วยครับกับธุรกิจใหม่ของเช่นจังนะครับให้น้องมีงานเฮ็ดมีธุรกิจมีรายได้เสริมธุรกิจใหม่ของเชนจังรับซื้อวัวจำหน่ายค้าค้าวัว ค้าวัวแบบ ส่งเขาเขียงอาจจะมีทั้งเขียงเนื้อนะครับมีรับแบบว่าเอางัวเป็นโตส่งตามงานบุญงานบวชงานแต่งนะครับและรับซื้อชาวบ้านตามคอก นะครับและส่งต่อ โอ้หลายอย่างหลายแนว เอ นะครับ จังไดกะ ฝากติดตาม เดี๋ยวถ้าเบิ่งคลิปต่อไปเดี๋ยวผมโทรเอิ่นมันมาเอารถมันเสียให้มันมา present ให้ฟัง มันสิว่าแนวใดเช่นนะครับอ่าเดี๋ยวผมไปเซ็นก่อน
อัน อยู่บ้านได้หรอ
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวให้เดี๋ยว stop ตรงนี้ไปก่อนนะมันจะถ่ายต่อได้ นี่เดี๋ยว stop ตรงนี้ เดี๋ยวนะอันไหนอ่าคำนาพูดหลังได้เด้อเอา
ครับผมครับผม
อ่าซื้อรถซื้อซื้อรถไปขาซื้อรถไปแกง่วครับซื้อรถไปแกง่ว
คุณละไปคุณพ่อโกจะทายให้
เออเอารับรับเงินได้รับเงิน มันมาได้เด้อน้องนุ่งอุดหนุนรถซื้อรถน้ำเสียให้ลูกน้อง ผมก็ตั้งใจอยากให้น้องนุ่งมีงานมีเงิน มีงานเฮ็ด อ่า ตุยมาทางไหนเห็นหนาเจ้าตุยเอามาอยู่ทางอยู่ที่ละกล้องก็มาอยู่ทางคุณอืม
เนี่ยเอามาพี่มาพี่มาพี่มาแล้วกัน
อ่าโอเค
ครับขอบคุณครับ
อ่านำมาเงิน อ่าแต่กุญแจมากุญแจมาอันนี้เก็บไว้
โอเคเล่นหมด
อืมไว้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอ่าครับพี่น้องครับไปเออจ่ายเงินเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวรถเมื่อแล้วเอ่อล่อให้หัวหน้าเช่นเพิ่นมาเอารับรถต่อนะครับซื้อรถให้ลูกน้องหักแพงน้องนุ่งนะครับเนาะบ่ถิ่มบ่ป้ามันหักแพงกันให้น้องนุ่งมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นค้าขายร่ำรวยขึ้นเด้อเช่นเด้อไอ้ไส้สนับสนุนเต็มที่พร้อมลุยพร้อมผลักดันเต็มที่อ่ารอติดตามครับกับธุรกิจใหม่ของเชนจังนะครับอ่า พ่อค้างัวนายห้อยเต็มรูปแบบครับ เดี๋ยวเอารถครับ กุญแจรถเลยสตาร์ทรถเลย
เฮ้ยเติมมันนี่เหรอ
ฮะ
เติมมันนี่เหรอวะ
มาเดี๋ยวผมสตาร์ทในข้างหนึ่ง ปิดบ่ล่ะ
เนี่ย เร่งขึ้นเร่งขึ้นเลย
อ้าว อ้าวมันหมานมันหมานครับครับครับคุณคุณ
หมานหมานหมาน
ครับคุณคุณอ่ะลาไปก่อนครับพี่น้องครับรอติดตามตอนต่อไปถ้าเบิ่งเจ้าของรถ ว่าเพิ่นสิมาเอารถไปต่อสิเฮ็ดจังไหนครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ